ลีโออาทิตย์มอบเงินปิดบัญชีหนี้น้องน้ำเพชรผู้ท้าชิงไม้หมดหนี้ ที่ต้องการช่วยแม่บุญธรรมหาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านที่ค้างมานานห้าเดือนทำเอาน้ำตาซึมทั้งสตูดิโอ ขึ้นแท่นเป็นขวัญใจแม่ยกสำหรับลีโออาทิตย์หรือลีโอไม้หมดหนี้แชมป์รายการไม้หมดหนี้เสี่ยงโชค ที่มีความสามารถด้านการร้องเพลงจนทำให้เขาเป็นถึงแชมป์หนึ่งร้อยหกสิบหกสมัยมีเงินรางวัลสะสมทั้งหมด สี่ล้านหกแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบแปด บาท ซึ่งที่ผ่านมาลีโอก็ได้มอบเงินรางวัลให้กับผู้ท้าชิงอีกด้วย ล่าสุดในเทปรายการรายการไม้หมดหนี้เสี่ยงโชคเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาได้เกิดโมเมนต์ซึ้งกลางรายการอีกครั้ง เมื่อลีโอได้มอบเงินปิดบัญชีหนี้จำนวน สามหมื่น บาทให้กับน้องน้ำเพชรเด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี ที่อาศัยอยู่กับแม่บุญธรรมที่เก็บมาเลี้ยงในวันที่มีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด วัน โดยหนูน้อยต้องการช่วยแม่บุญธรรมหาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านที่ค้างมานานถึง ห้า เดือนแล้ว อย่างไรก็ตามหลังผลตัดสินลีโอเป็นผู้ชนะเจ้าตัวก็ได้บอกกลางรายการว่า อยากจะช่วยจ้างค่าเช่าบ้านที่ค้างเอาไว้ให้แก่น้องน้ำเพชรแล้วก็จะจ่ายให้ล่วงหน้าอีกหนึ่งเดือน เผื่อที่จะได้มีเงินเก็บไว้ในเดือนถัดไป ขอมอบให้ สามหมื่น บาทซึ่งงานนี้ทำเอาน้องน้ำเพชร หลั่งน้ำตาขอบคุณลีโอ นอกจากนี้ลีโอยังได้แสดงทัศนคติเรื่องการมอบเงินให้น้ำเพชร โดยระบุว่า เงิน ตายไปก็เอาไปไม่ได้ แต่ถ้าตอนยังมีชีวิตอยู่แล้วไม่มีเงิน อาจตายได้ ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้พิธีกรอย่าง เสนาลิงและคอมเมนเตเตอร์อย่างสุนารีราชสีมา สรินทรานิยากรและชัยยามิตรชัยน้ำตาไหลร้องไห้ออกมาไปตามๆกัน